ช่วยด้วยผีหลอกช่วยด้วย คุณนี่คุณคุณคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคุณ
คุณ
เอ้ย
ช่วยช่วยผมด้วย
นี่ คุณบาดเจ็บเหรอ
ตอนนี้มีคนกำลังตามมาฆ่าผมอะ คุณช่วยผมด้วยนะ
งั้นเอางี้ไหม คุณไปทำแผลที่บ้านฉันก่อนไปเร็ว ไหวไหม ใช่ไหมนะคุณ ไประวังนะคุณ
น้อง น้องเห็นผู้ชายใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวหน้าตาดีผ่านมาทางนี้บ้างไหม
ไม่เห็นนะคะพี่ เออ ผู้ชายคนนี้เขาเป็นแฟนฉันเองอะค่ะ
พี่พี่มันไปตรงนู้นแล้วพี่
ไป
คุณคุณ พวกมันไปแล้วคุณ เออ ฉันขอโทษนะที่ต้อง นี่คุณไม่เจ็บแผลแล้วเหรอ
อ๋อโอ๊ย เจ็บเจ็บครับ
งั้น รีบไปทำแผลกันเถอะมา
ครับ โอ้ยคุณเจ็บเจ็บ
คุณทนหน่อยสิ
คุณคุณมันเจ็บอะ
จะเสร็จแล้วเนี่ยอีกนิดเดียว
เบาๆสิคุณ
คุณจะเสร็จแล้วเนี่ย
โอ้ยเจ็บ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 เบาๆสิคุณ
หนูนา นี่แกทำอะไรฮะ แกพาผู้ชายเข้าห้องได้ยังไง ฮะ ใครสั่งใครสอนให้แกทำตัวแบบนี้ฮะหนูนา
ไม่ใช่นะพี่นาพี่
แกหุบปากไปเลยนะ นายก็เหมือนกัน นี่นายเป็นลูกเต้าเหล่าใครฮะ ทำไมทำตัวแบบนี้หนูนา รักกันชอบกันน่ะทำไมไม่ให้แม่มาสู่ขอทำไมทำตัวแบบนี้อ่ะ หนูนา แค่ทุกวันนี้แค่เราไม่มีแม่คนอื่นเขาก็ดูถูกเราอยู่แล้วนะแล้วทำไมต้องทำตัวให้คนอื่นเขาดูถูกแบบนี้
เออ คุณครับ งั้น เดี๋ยวผมจะรับผิดชอบเธอเองนะครับ ผมสัญญาครับว่าถ้าผมหายดีแล้วเนี่ย ผมจะกลับมาสู่ขอเธอให้มันถูกต้องตามประเพณีนะครับ
จะบ้าเหรอ เราไม่ได้เป็นอะไรกันซะหน่อยจะมาสู่ขอทำไม พี่นาฟังฉันอธิบายก่อนนะพี่ คือฉันกับเขาเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรกัน คือฉันเห็นว่าเขาโดนทำร้ายมาพี่ฉันก็เลยพาเขามาทำแผล ไม่ได้เป็นอย่างที่พี่คิดนะ
ถึงยังไงก็เถอะหนูนามันไม่เหมาะสม ผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ในห้องด้วยกันสองต่อสองอะคนอื่นเขาเห็นเขาก็ต้องเข้าใจผิด นายเองก็เหมือนกัน ทำให้ได้อย่างที่นายพูดไว้แล้วกันนะ ไม่อย่างนั้นนะ นายเจอดีแน่
พี่นาพี่นา
นี่คุณ ผมว่าเดี๋ยวเราไปจดทะเบียนสมรสกันก่อนไหม พี่คุณจะได้สบายใจ ตอนนี้เนี่ยผมติดหนี้บุญคุณคุณอยู่นะ ถ้าคุณต้องการอะไรเนี่ย ผมจะช่วยคุณทุกอย่างเลย
เอาว่ะ มีเขาเป็นผัว ดีกว่า มีเสียบ้าอำนาจคนนั้นเป็นผัว ก็ได้ แต่คุณไม่ต้องห่วงนะ ว่าคุณจะต้องทำงานมาหาเลี้ยงฉันอะ ฉันมีงานทำฉันหาเลี้ยงตัวเองได้ นี่ กลับเองได้แน่นะ
อืม
ฮัลโหลค่ะคุณลูกปลา ค่ะค่ะเดี๋ยวฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ คุณฉันรีบไปทำงานก่อนนะมีอะไรอ่ะไว้ค่อยโทรมาหาฉันแล้วกันฉันไปละ
เอ้าคุณรอผมด้วยสิ
คุณลูกปลาคะฉันขอโทษนะคะที่มาสายค่ะ
เนี่ยแกไปไหนมา แกรีบขึ้นไปทำความสะอาดท่านประธานเลยนะก่อนท่านประธานจะมา
แต่ ห้องท่านประธาน มีแม่บ้านส่วนตัวทำแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ฉันเป็นหัวหน้าของแก ฉันสั่งอะไร แกต้องทำ เข้าใจไหม
ค่ะฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
เนี่ย แกทำอะไรอ่ะ แกใช่ไหม ที่เป็นคนขโมยข้อมูลของบริษัทไปขายอ่ะ
ฉันเปล่านะคะฉันแค่จะจัดเอกสารให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยอะค่ะ
คุณแมนคะ แบบนี้จัดการนะคะ
แน่นอนครับ
นี่คุณทำอะไรอะคะนี่อย่าถ่ายฉันนะคะฉันยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยค่ะ อย่าถ่ายฉันไงคะ
ลูกปลาเดี๋ยวผมมานะฟ้องไว้ให้ดี
ค่ะ
ฮัลโหลแมน นั่นภรรยาฉันเอง ถ้าใครแตะต้องเธอแม้แต่ปลายนิ้วเนี่ยฉันไม่เอามันไว้แน่
คุณครับคือผมขอโทษนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดการให้ครับ
ฉันให้เวลาแกสองชั่วโมง ไปสืบมาให้ได้ว่าใครคือคนร้ายตัวจริง ไม่งั้นเนี่ยฉันไล่นายออกแน่
ได้ครับคุณไทย
มานี่ คนอย่างแกเจอฉันตบสั่งสอนซะหน่อย
หยุดได้ละคุณลูกป่า
คุณ
คุณไทยคะ ฉันก็แค่ตบสั่งสอนอีพวกที่มันชอบขโมยข้อมูลของบริษัทไปขายไงคะ
หยุดได้แล้ว คุณไทยครับ ตอนนี้เรารู้แล้วครับว่าใครเป็นคนขโมยข้อมูลของบริษัทไปขาย
สมน้ำหน้า
คุณลูกปา คุณขโมยข้อมูลของบริษัทไปขายยังไม่พอยังจะโยนความผิดให้ภรรยาคุณไทยอีกเหรอ อนาคตของคุณจบแน่
อะไรนะ ภรรยาของท่านประธาน สภาพแบบนี้นะเป็นภรรยาของท่านประธาน ตลก
เธอคือภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของฉัน เธอมีอะไรจะพูดอีกไหมคุณปา นาย จับมันส่งตำรวจไป
ครับ ไป
ที่แท้ คุณเป็นท่านประธานเหรอ ฉันขอโทษนะคะที่ผ่านมาที่ฉันทำตัวเสมอกับคุณนะคะ
นี่หนูนะ ผมเป็นสามีของคุณนะ ทำตัวปกติก็ได้
ไม่ได้หรอกค่ะ เราเป็นคนละชั้นกัน
เงยหน้าขึ้นมา
ไม่ได้ค่ะ
ถ้าคุณไม่เงยหน้ามาเนี่ย ผมจะจูบคุณนะ
จะบ้าเหรอมึงทำอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ ก็ผมจะจูบภรรยาผมเนี่ย ผมผิดเหรอ
จะเปิดแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า
จ้า
หนึ่งสอง
ตายห่า
ใครสั่งเหรอจ๊ะพี่
เรานี่แหละจะตายเมียพี่โทรมา
ฮะ เมียพี่โทรมาแล้วเราทำยังไงดีล่ะจ๊ะฉันยังสาวยังสวยยังมีผัวไม่ถึงร้อยคนเลยพี่ฉันยังไม่อยากตายนะ
คุณพระคุณเจ้าช่วยลูกด้วย พระ พระ เออเอาโทรศัพท์มาเร็ว
เอาไปทำไมจ๊ะพี่
เอามาเถอะนะลูกอยากจะตาย
ไม่จ้ะนี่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 
ไอ้แกไม่รับสักทีฮะโอ๊ย
ว่าไงจ้าเมียจ๋า
ฮัลโหล เนี่ยฉันโทรไปตั้งหลายสายแล้วทำไมไม่รับฮะหรือว่าอยู่กับผู้หญิง
ผู้หญิงที่ไหนไม่มี พี่อยู่วัดอะจ้า มาฟังมาฟังหลวงพ่อสวดมนต์น่ะ
อะไรนะ ไปฟังพระสวดโอ้ เข้าวัดเข้าวาเป็นด้วยเหรอฮะ
ก็ใช่สิจ้าเนี่ย ได้ยินไหมเนี่ยเนี่ย เสียงสวดมนต์หลวงพ่อเนี่ยได้ยินไหม
แล้วยังไงไปวัดฮะ แล้วตอนเนี้ยอยู่วัดไหน
วัดอ๋อ วัดใกล้บ้านเราเนี่ยนะจ้ะ
เอออยู่วัดก็ดีแล้วจ้ะแล้วพี่จะกลับมาถึงบ้านกี่โมงล่ะ
อ๋อเดี๋ยว หลวงพ่อท่านสวดเสร็จพี่ก็กลับแล้วจ้ะเมียจ๋าไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะพี่ไม่ไปไหนหรอกพี่อยู่วัดนี่แหละ เออ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเนี่ย เสียงดังอ่ะคนเขามองกันใหญ่แล้ว
จ้ะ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 
เฮ้ยโล่งอก
พี่นี่โกหกเมียเก่งที่สุดในโลกเลยจ้ะ
แน่นอนสิจ๊ะ อย่างนั้นเรามาขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดกันดีกว่า
จุดไหนวะ นมัสการค่ะพระ อุ้ย
โยมป้ามาทำอะไรแล้วจ๊ะ ถือสากมาด้วยนะ
อ๋อ พอดีป้าจะมาฟังหลวงพ่อเขาสวดมนต์น่ะเห็นพี่แป๊ะเขาบอกว่าเขานั่งฟังหลวงพ่อสวดมนต์อยู่ที่วัดนี้อ่ะ <laughs> ส่วนสากเนี่ยพอดีป้ารีบอ่ะก็เลยติดมือมาด้วย อืมแต่ว่าเขาฟังสวดมนต์กันที่ไหนเหรอจ๊ะ
ถือสากมาขนาดนี้ คงไม่ได้มาฟังพระสวดแล้วแหละ โยมแปะเอ้ย อาตมาคงต้องพูดความจริงแล้วแหละ พอโกหกเนี่ย มันผิดศีล โยมป้าจ๊ะ คือที่วัดเนี้ย เขาไม่มีสวดมนต์กันหรอกจ้ะ
ฮะ ไม่มีสวดมนต์ โอ้ยไอ้แป๊ะไอ้แป๊ะ โกหกกูเหรอ ไอ้แป๊ะ อุ้ยเออขอโทษด้วยนะจ๊ะพระที่ป้าเสียงดังไปหน่อยอะ งั้น ป้าลาเลยแล้วกันนะ <laughs> ไปละ เจอนะ
แล้วแต่เวรแต่กรรมเลยแล้วกันจ้ะและ
ชิบหายแล้วกู
กลับมาแล้วเหรอจ๊ะ
กลับมาแล้วจ้ะเมียจ๋า โอ้ย โอ้ยเมียจ๋าอย่าเล่นแบบนี้สิจ๊ะพี่ใจคอไม่ดีเลยอ่ะ
นี่แค่เล่นนะแต่ครั้งนี้เอาจริง พี่บอกฉันมาเดี๋ยวนี้ ว่าพี่ไปไหนมา
คือ ก็พี่ไปวัดไงจ๊ะ ไปฟังหลวงพ่อสวดมนต์มา
แน่ใจนะ ฉันเพิ่งไปวัดมาเมื่อกี้ หนึ่ง สอง สาม
บอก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 แล้วจ้ะคือ พี่ไปวัดมาจริงๆคือ พี่พี่สาบานเลยนะถ้าพี่โกหกขอให้พี่ตกนรกหมกไหมให้ฟ้าผ่าตายเลย เนี่ยพี่กล้าสาบานจริงๆอ่ะ เชื่อพี่นะ
ไป อ๋อ
ฮัลโหลจ้ะพี่ หนูจะโทรมาขอบคุณพี่น่ะ ที่พี่จ่ายค่าเทอมให้หนู เดี๋ยววันนี้หนูจะเอาตัวของหนูเนี่ยไปตอบแทนที่พี่ช่วยหนูนะจ๊ะ เจอกันที่เดิมนะคะ จุ๊บจุ๊บ
เออ เมียจ๋า เดี๋ยวพี่ไปช่วยงานหลวงพ่อที่วัดนะจ๊ะเสร็จแล้วจะรีบกลับจ้ะ
จ้ะ พี่แป๊ะ พี่แป๊ะทำไมทำกับฉันได้ ยี่สิบปีที่เราอยู่ด้วยกันมา มันคงไม่มีความหมายอีกแล้ว เพราะว่าพี่ ไม่รู้จะคำว่าพอ
หายไปไหนวะ เสื้อผ้าก็ไม่มี นี่ หรือว่ามันทิ้งเราไปแล้ววะ ฮัลโหลจ๋าลูกปลา
ฮัลโหลจ้ะพี่ คืนเนี้ยมีงานรำวง ฉันอยากให้พี่ไปด้วยจัง แต่ว่าถ้าพี่กลัวเมียแก่พี่รู้ก็ไม่เป็นไรนะ ฉันเข้าใจ
เฮ้ย ตอนนี้อ่ะพี่โสดแล้วเขาทิ้งพี่ไปแล้ว งั้น เดี๋ยวพี่ไปรับนะจ๊ะ อ่า โสดแล้วกู
เอ้าเจน
เอ้าป้าเปิ้ลป้าเปิ้ลอยู่แถวนี้เหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะแล้วทำไมเจนมาซื้อของไกลจังเลยล่ะ
พอดีฉันมาเที่ยวหาญาติแถวนี้อะจ้ะ เออป้าเปิ้ลป้าเปิ้ลรู้ไหมตั้งแต่ป้าเปิ้ลไม่อยู่อ่ะ สามีป้าพาเมียสาวเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วนะ
ดีแล้วแหละเพราะว่าป้าออกจากบ้านเขามาตั้งนานละเขาจะทำอะไรก็ปล่อยเขาไปเถอะ
แต่ตอนนี้เมียสาวของสามีป้า เขาหลอกเอาทรัพย์สมบัติของสามีป้าแล้วหนีไปตามผู้ชายแล้วนะป้า สามีป้าเครียดหนัก ช่วงนี้ป่วยเลยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้จนถึงทุกวันนี้
จริงเหรอจ๊ะ
จริงจ้ะ งั้นฉันเอานี้ยี่สิบนะจ๊ะ
จ้ะ พี่แป๊ะ
เปิ้ล เธอจะมาสมน้ำหน้าพี่ใช่ไหม คงสะใจเลยสิ ที่เห็นพี่มีสภาพแบบนี้
ทำไมพี่คิดแบบนั้นล่ะ พี่ไม่คิดเหรอเมื่อกี้ฉันมาเนี่ย เพราะว่าฉันรักพี่ และเป็นห่วงพี่
ถ้าเธอเป็นห่วงพี่อ่ะเธอคงไม่หนีพี่ไปแบบนั้นน่ะ
ยี่สิบปีที่เราอยู่ด้วยกันมา มันเกินกว่าคำว่ารักด้วยซ้ำ และที่ฉันไป คือเพราะว่าฉันเอือมการกระทำของพี่ ที่ฉันเฝ้ารอคอยมาตลอด ว่าเมื่อไหร่พี่ จะเลิกเจ้าชู้สักที
เปิ้ล พี่ขอโทษ พี่มันโง่เองอะ พี่มีเมียที่รักพี่ ห่วงพี่คอยดูแลพี่ แต่พี่กลับไม่เห็นค่ามันเลย เปิ้ล ขอโอกาสพี่แก้ตัวอีกครั้งได้ไหม
จ้ะพี่
ขอบใจนะ พี่สัญญา พี่จะเป็นผัวที่ดี ของเปิ้ล
เฮ้ยคุณคุณคุณครับคุณ เฮ้ย
นี่แกฉุดฉันก็วันแสกๆเลยเหรอ
คุณครับคุณใจเย็นๆก่อนนะครับผมแค่ช่วยคุณเฉยๆครับ
นี่แกจะกล้าลวนลามฉันอีกเหรอ ถ้าแกลวนลามฉันอีกครั้งเดียวนะฉันเอาแกตายแน่ฉันเป็นผู้หญิงฉันก็สู้คนนะ
นี่คุณครับ คุณครับคุณใจเย็นๆก่อนได้ไหมครับ ผมแค่ช่วยคุณไม่ให้คุณโดนรถชนแค่นั้นเองครับ
ถ้าของแกขาดนักอะแกก็จับของตัวเองสิแกมาฉุดฉันก็วันแสกๆทำไม แกนี่มันน่าขยะแขยงที่สุด
อะไรวะ
เดี๋ยว แกจะไปไหน แกคิดว่าฉันจะปล่อยแกไปง่ายๆเหรอ
นี่คุณครับ คือผมแค่ตั้งใจจะช่วยคุณไม่ให้คุณโดนรถชนจริงๆนะครับ
เจ็บ
ครับ
นี่ ทำอะไรอ่ะเอาเฮ้ยปล่อยดิ แกคิดจะทำร้ายผู้หญิงเหรอฮะ
ใจเย็นๆก่อนนะครับ
แกน่ะสิใจเย็นอ่ะ
คุณครับ ผมตั้งใจจะช่วยเธอให้เธอไม่โดนรถชนก็แค่นั้นเองครับ
แกคิดจะทำร้ายเขาเหรอ ยังมีความเป็นลูกผู้ชายอยู่ไหมวะ คิดว่าเขาเป็นผู้หญิงแล้วจะทำอะไรก็ได้เหรอฮะ ไม่ต้องมาแก้ตัวกันเว้ย
อะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวจะไปไหน
ปล่อยผมนะปล่อย
ที่รักคะคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะใครทำอะไรคุณหรือเปล่า
เปล่าที่รัก เข้าใจผิดกันไปหมดแล้วเนี่ย ผมแค่จะเข้าไปช่วยเขาจริงๆอ่ะ
เข้าใจผิดบ้าอะไรล่ะก็แฟนคุณนะดิจะฉุดฉันกลางแจ้งแถมจะลวนลามฉันอีก
ที่รักคะ คุณทำอย่างที่เขาว่าจริงๆหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่นะที่รักผมตั้งใจไปช่วยเขาจริงๆอ่ะ
ไม่ ฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้นแหละคุณเลิกแก้ตัวได้ละ คุณจะให้ฉันเชื่อคุณยังไงอะ ไหนคุณบอกว่าคุณจะเลิกทำตัวแบบนี้ไง คุณจะให้ฉันให้โอกาสคุณอีกกี่ครั้งคุณถึงจะพอใจอะ ฉันน่าจะเชื่อสิ่งที่แม่ฉันเตือนตั้งแต่แรกนะ ว่าคนอย่างคุณอะ มันไม่มีวันดีขึ้นได้หรอก
เฮ้ยคุณเดี๋ยวก่อนคุณ เฮ้ย
พอสักทีเถอะ และเรื่องแต่งงานของเราอะคุณเลิกมาได้เลยนะ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณเดี๋ยวก่อนค่ะ วันนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ นี่นะคะทุกคนเราก็มาถึงกันแล้วนะคะให้ดูบรรยากาศค่ะเฮ้ยเฮ้ยทุกคนคะผู้หญิงคนนั้นเกือบโดนรถชนแล้วอะค่ะดีนะคะที่มีพี่ผู้ชายคนนั้นช่วยไว้ แฟนคุณเขาไม่ได้โกหกจริงๆนะคะ ฉันได้ถ่ายเหตุการณ์ทั้งหมดไว้แล้วค่ะ
แมนคะ ฉันขอโทษนะคะ
คุณไม่ต้องมาขอโทษผมหรอก ผมรู้ดี ว่าถ้าคุณเชื่อและไว้ใจผมจริงๆเนี่ย คุณจะไม่ทำแบบนี้ คุณเป็นแฟนผมนะ คุณก็น่าจะรู้จัก และเข้าใจผมที่สุด แต่นี่คุณกลับไม่ฟังอะไรผมเลยแถมยังไปเข้าข้าง และเชื่อคนที่คุณเพิ่งเจอไม่รู้จักชื่อด้วยซ้ำไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นใครอ่ะ แล้วแบบนี้ผมต้องรู้สึกยังไงอ่ะ
โคตรแย่เลย แฟนกันแท้ๆ
หยุดเลย พวกคุณก็เหมือนกันนั่นแหละ คุณตัดสินผมจากรูปลักษณ์ภายนอกของผม การแต่งตัวของผม และท่าทางผมเหมือนอันธพาลแค่นั้นเหรอ ทำไม ผมเกิดมาเป็นแบบนี้แล้วผมผิดมากเลยเหรอ พวกคุณอย่าดูถูกคนอื่นแบบนี้อีกนะ คุณครับ ผมขอบคุณคุณมากๆเลยนะครับ ที่ทำให้ผมได้เห็นธาตุแท้ของคน
แมนคะ แมน แมน
เจน นี่คุณมาได้ไงเนี่ย
ไอ้หน้าจืดนี่มันคือใครคะ คุณรู้จักเหรอ
น้องเขาถามอะค่ะ ตอบน้องเขาไปสิคะ
นี่เจน ภรรยาของผมเอง
ฮะ ภรรยาของคุณ
ใช่ค่ะ ฉันเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะคะ
ไทย นี่มันหมายความว่าไงคะ คุณมีภรรยาแล้วเหรอ
ฉันจะบอกอะไรให้นะคะ คุณไม่ใช่ผู้หญิงคนแรกที่ฉันจับได้ ผัวฉันอะ เขาเป็นคนเบื่อง่าย เดี๋ยวเขาเบื่อ เขาก็ทิ้งเองแหละค่ะ
ใครคะ นี่มันไม่จริงใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงแล้วก็ คงไม่มีเมียคนไหนโง่ ยอมทำอะไรแบบนี้หรอกค่ะ
ก็เมียอย่างฉันไงคะ ที่ยอม ไม่ใช่เพราะโง่หรอกนะคะ เขาเรียกว่าเข้าใจต่างหากล่ะ ฉันรู้ ว่าไทยเขาเป็นคนยังไง ไทยเขารู้ค่ะ ว่าอาหารแบบไหน ที่ดีต่อสุขภาพเขา
ขอบคุณนะครับ ที่เข้าใจผม ผมนี่โชคดีจริงเลยที่มีภรรยาแบบคุณ
ก็คุณทำตามข้อเสนอฉัน ฉันก็ทำตามข้อเสนอคุณ แฟร์ๆกันแล้วไงคะ
ใครคะ คุณทิ้งฉันไปไม่ได้นะ ให้ฉันยอมเป็นเมียน้อยคุณก็ได้นะไทย
ขอโทษนะ ภรรยาของผมรู้แล้ว เรื่องของเรามันคงไม่ตื่นเต้นแล้วล่ะ
ใช่คะเมื่อกี้ฉันเพิ่งเลิกกับแฟนฉันเพื่อมาคบกับคุณ แต่คุณจะทิ้งฉันไปง่ายๆแบบนี้แน่นะฉันไม่ยอมหรอกนะคะคุณ คุณ
น่าเสียดายนะคะ ที่คุณมีคนที่รัก แล้วก็ทุ่มเทให้คุณขนาดนั้น แต่คุณกลับมองไม่เห็นค่าเขา
อร่อยมากเลยนะคะ
หนูนา ไหนบอกว่าไปทำบุญกับแม่ไงแล้วมาอยู่กับผู้ชายคนนี้ได้ไงอ่ะ
นี่หนูนา ไอ้หน้าจืดนี่เป็นใครเนี่ย
แฟนเก่าฉันนะคะ
ฮะ แฟนเก่า เมื่อคืนเรายังนอนด้วยกันอยู่เลยนะหนูนา แต่พอมาวันนี้ พี่เป็นแฟนเก่ากันเหรอ ตลกดีว่ะ
ทำไมอ่ะ ฉันก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองอยู่แล้วไหมล่ะ ฉันเจอคนที่ดีกว่า รวยกว่า อยากได้อะไรฉันก็ได้ไม่เหมือนตอนที่อยู่กับพี่ อยากได้อะไรฉันก็ต้องรอ
แต่พี่ก็หาให้หนูนาได้ทุกอย่างนี่ ถึงมันจะช้าหน่อยแต่พี่ก็ไม่เคยปล่อยให้หนูนาน้อยหน้าใครนะ พี่ส่งเสียหนูนาจนเรียนจบ แต่หนูนากลับตอบแทนความรักที่พี่มีให้หนูนาด้วยการหักหลังพี่แบบนี้เหรอ
ก็พี่มันโง่เองอะ คนโง่ ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาดอยู่แล้วไหมล่ะ
หนูนา หนูนากลับไปกับพี่เถอะนะ พี่จะถือว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นอ่ะ พี่รักหนูนานะ พี่สัญญานะหนูนาว่าพี่จะดูแลหนูนาให้ดีกว่าเดิมอ่ะนะ
ขอโทษนะ ฉันเลือกเงิน เลือกความสุขสบาย ทุกคนก็อยากมีชีวิตที่สุขสบายอยู่แล้วไหมล่ะ ฉันเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองฉันผิดด้วยเหรอ
ไอ้หน้าจืด ผู้หญิงเขาไม่เอามึงแล้ว ก็กลับไปสิ
หนูนาหนูนาคิดจริงๆเหรอว่าผู้ชายคนนี้เขาจะรักหนูนาจริงอ่ะ เขาก็เห็นหนูนาเป็นแค่ของเล่นเดี๋ยวเขาเบื่อเขาก็ทิ้งหนูนาหนูนาเชื่อพี่เถอะนะ กลับบ้านกันเถอะนะฮะ
นี่ มึงนี่มันโง่ดักดานจริงๆ ผู้หญิงเขาบอกเขาไม่เอามึงแล้วไป
ใช่ ฉันจะบอกอะไรให้พี่นะ ที่ผ่านมา ฉันไม่เคยรักพี่เลย ที่ฉันทนอยู่มาจนถึงทุกวันนี้อ่ะ เพราะเห็นว่าพี่โง่ดีไงล่ะหลอกง่าย
ก็ได้หนูนา หนูนาต้องการแบบนี้ใช่ไหม แล้วหนูนาจะเสียใจ
ไปค่ะคุณฉันหิวแล้วอ่ะอย่าไปสนใจมันเลยไป
คุณมองว่าเศษเงินที่ผัวฉันโยนให้ มันมีค่าสำหรับคุณ แต่คุณกลับมองไม่เห็นคุณค่า ของคนที่อยู่เคียงข้างคุณ และทุ่มเทให้กับคุณ
ที่รัก กลับมา
ไปอย่าทิ้งฉันไปนะฉันรักคุณอ่ะ
ปล่อย ตั้งแต่วันนี้ไป เธอก็อยู่กับผมซะ
ไทย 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 กลับมาหาฉันก่อนนะไทยอย่าทิ้งฉันไปนะไทย
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณ ฉันมีอะไรจะให้คุณดูค่ะ ผู้ชายคนนี้เป็นผัวฉันเองค่ะ โชคดีนะคะ
แมน พี่ยังไม่กลับอีกเหรอ เออพี่ ฉันขอโทษนะ เรื่องเมื่อกี้ มันเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดอะ ฉันเลือกพี่นะ ฉันขอโทษด้วยที่ฉันพูดไม่ดีกับพี่อะ เรากลับบ้านกันเถอะนะพี่
ปล่อยพี่ พี่ไม่ได้รอเธอ พี่แค่รอดูความล้มเหลวของชีวิตเธอต่างหาก ขอบใจมากนะที่เผยสันดานตัวเองออกมา พี่รู้สึกตาสว่างขึ้นเยอะเลย
พี่แมนทำไมพี่พูดกับฉันแบบนี้อะ พี่แมนฉันขอโทษนะพี่ให้พี่ให้โอกาสฉันได้ไหมอะนะ พี่
พอเธอะหนูนา พี่คงไม่โง่ยอมให้คนอย่างเธอหลอกอีกแล้ว พี่เสียเวลากับคนอย่างเธอมามากพอแล้ว หลังจากนี้ไปขออย่าได้พบเจอกันอีกเลย
พี่แมนพี่แมนพี่แมน กลับมาหาหนูก่อนพี่แมน